สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่าน
มึงในโทรศัพท์เดี๋ยวมันนี่
พบเปื่อยใส่กันแล้ว
ว่าอย่างไง
ฮะ
โอ้มือนี้
ไปล่ำใส่แดนเซอร์อยู่หน้าห้านไหมมาริวันแสนตื่นเต้นได้เห็นบาคนไกลเด้เนาะมาริวันฮะจะได้กินนารีทั้งเจ็ดเขาว่าเขาเป็นกินนารีทั้งเจ็ด
ใช่นะ
ศูนย์ได้มา
บายบายแกมึงบอกกับกูติ
เอาพ่อเขาคือรถเถอะปะ
อุ้ยใช้รถอีไหนเลย
มึงบอกกับกูติ
โอ้ออกกับบ่ได้ด้วยนี่
ไปอีเถาหนีพี่ไปให้มันท่านเถาหยับหยับ
เอาโอ้ยบ่ได้
นานะ
โอ้ยเงาะโอ้ยอุ้ยขวานฟ้าหน้าดำไหมขวานฟ้าหน้าดำโอ้พระเอกเงาะเข้ามาขึ้น
เจ้าจุดไฟ
สุดยอดเนาะ
กูดังแล้วติดิ
ได้เบิ้งมาล่ะ
ว้ายออกไปเบิ่งแป๊บเดียวแล้วก็เข้ามานอน
ขอบคุณครับมือแรกเรียนเรื่องนี้อีกนะครับ
ไม่แรกเรียนเรื่องนี้อีก
แน่นครับมือแรกเรียนเรื่องนี้อีก
มื้อแรกเรียนเรื่องนี้อีก
จ้า
ก็จะได้เขี้ยวอยู่แล้วมัน
อันฉากนั้นไหมฉากเรียกคู่แม่อันนั้นมันหลุดมาพอดีไหม
ก็ดูได้พ่อ
เอาเคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับเป็นไงก่อน
ตัวกระเบนมันหลุดออกมาไหมวะมันก็อยู่ซื้อนี่พอดีไหม
เออ
ว่าตายอยู่ว่าสักตายอยู่หัวคอนตัวกระเบนมัน
พอดีเนาะ
พอดีเลย
แต่ยังบอกว่าเฮ็ดจังซี่แบบนี้
ฟิล์มยังไงพี่ฟิล์มเนี่ย
แต่แนวเอาได้เลยนี่
ฟิล์มยังไงนี่
เออมันก็ยังอยู่อยู่เลยพ่อ
ยังไงนี่
มือนี้มือสุดท้ายครับ
มือนี้หรือมืออื่นเพราะมือแรกเดี๋ยวบอก
พักมือแรงมือแรงขึ้น
พักหรือลงหรือลา
พักครับ
มือแรงขึ้นอยู่แม่นบ่
เออ
หายดีจังมาก
พักพักพัก
รักษาสุขภาพ
อย่าใส่เข้ามาล่าเพราะว่าอนาคตยังมีไกลมากเลย
สุขภาพก่อน
พอว่าพิษได้มั้ย
ใส่
มันเป็นคำว่าล่าคำว่าโลก
บ่เอา
เกี่ยวไหม
ล่า
เพราะว่าให้พัก
ล่าพักครับ
ล่าพัก
พ่อโจไม่ลงอีพ่อโจให้
พักดูแลสุขภาพตัวเองไง อนาคตยังมีไกล
ใช่
ไกลมาก
อีกโดนอยู่ครับอีกโดนอยู่คุณสิมา
คุณละ
ตอนที่3กับสิฟอกันอยู่
ปีหน้าปีหน้ากันจังเทิมหนากันจังมากันไหม
มาหาคือเก่า
มันดีขึ้นกันมาคือเขา
มันสิมาลินน้ำอยู่
ห้าหมูสอบกับปิ้งสีหลังงอ
พักเด้อล่ะเด้อ
มึงคือบ่พัก มึงลองเพลงเสียงไหลมื้อนี่เพลงแรกเลย
เอาตรงๆบ่
เออ กูฟังมา
เดี๋ยว
ลา
เสียงไหลมาจากไหนเลย
ฮะ
นอนอยู่ข้างตู้โอ้ยหอนมันขึ้นไหมมันขึ้นไหม
ลาบ่ลาหูตัวอยู่แต่ว่าลาบอกครูปอว่าแม่ลาสั้น
สั้นนี่หยัง
ไฮโดรลิกมันสั้น
บ่
ตึ๊ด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 
ไหลแต่คำแรกขึ้นมาอีนี่
แล้วลาสิโต๊กแหม่
โอ้โห
เพราะว่าเพลงลามันขึ้นสูงแมันบ่แล้วลาขาลามันอยู่แบบตึ๊ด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 เอาไฮโดรลิกก็เป็นสั้นๆก็เลยว่าสิแม่เลยว่ามันสั้นแห้งกว่านี่มันสั้นตึ๊ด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 
ก็เลยไหลไปเลยบัดนี้
ย่านโต๊กเนาะมันเป็น
แต่ว่ามัน
โซนเค็ม
มันก็ คันคนฟังเพลงเป็นน่ะ ร้องให้ถูกคีย์
แม่น
แต่ว่าถ้าขี้เมาฟังละม่วน
เออ
บ่แม่นนั่น
บ่แม่นม่วนหรอก ฟังไปเรื่อยๆ นะ
อันอันดับอันรอบสองน่ะถืกคีย์อยู่ แต่รอบแรกน่ะบ่ถืก
เหลืออีกนิดนึงมันถึงสิถึง
แม่น มันขาดไปเคิ่งคีย์ ตอนเจ้าของขึ้นน่ะ เจ้าของฮู้อยู่เด้ว่ามันผิด
เออ
เพราะว่าเจ้าของขาสั่นน่ะนะ
เพลงไหน
เพลงลาวนั่นล่ะ
บ่ ข้อยบ่ได้ฟัง
ว้าย
ข้อยใส่ใจแต่อีนี่
เพราะว่าลาวถ่าด่า
อันนั้นก็
อันนั้นแต่เขา
เอาผัวเลย
บ่ ลงมาบอกแม่
ข้อยใส่ใจอีนี่หลายกว่า
ลงมาบอกแม่
เพราะว่าอีนี่มันศิษย์ก้นกุฏิอะนะ ถ้าผิดก็คือด่าได้ แต่ผู้อื่นผิดอะ
ลงมาน่ะ บอกแม่ปออยู่ แม่ หลาสั่น เฮ้ย ฉันเห็นอยู่เธอสั่นแฮง บ่สั่นอะไรนะ ตึ๊ดๆๆๆ เกิบก็เกิบส้นเข็มเนาะ ใส่ชุดสีดำมื้อนี้ ติงแฮงบ่ได้ หน้าสิงับลงไปเต้นก็บ่กล้าเต้นมื้อนี้ ย้านตาย
เหลืออีกประมาณเคิ่งคีย์ละจึงสิฮอด
ไปสิถึง
แม่น
แต่ว่ารอบสองนี่
เป็นรอด
ลุ้นอยู่ว่าสิขึ้นฮอดได้เลย สรุปแล้วบ่ฮอด
รอบสองมัน
เบิดเพลง
มันชินแล้วเด้บัดนี้ มันชินเด้ มันชิน มัน
ตั้งสติเด้พ่อ มันลงมาข้างล่างแล้วเด้
มื้อนี้ 200 กว่าโล ไปเฮา
อยู่ไสนี่
ศรีเกษ
อำเภอเมือง
อีผากเลย
ไปเล่น
อย่าไปเถียงลำงานผิดอีกเด้อ
เออ
มื้อนี้รัตนศิลป์ได้เล่นอยู่นี่
เออ ก็ไปตัวมึงไปลำ
เออ ไปลำต่อตัว
จริงจัง ไปบอกเพิ่นจังซี่ล่ะพ่อ ตีเส้นเวทีไปเด้อจ้า เดี๋ยวพอหยุดมา พอหยุดสิมาเว้านำดอกพะนะ บอก
บ่แม่น
อยู่บ้านไหนฮะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ลูกพี่ใหญ่เขาจะออกแล้ว
ขายไก่ตัวบักใหญ่นะ รถแห่งเบิ่งคนได้ปะใหญ่นี่ ตำก็ตำไปเลยนั่นน่ะ
อ่ะ เบาะแดงดูไปแล้ว เดี๋ยวจะไปเอารถออก
ทีมงานพระเอกหน่อย เออ พระเอกดาวรุ่ง
โอ้ย มันก็เหนียวโพด สีขาว
เฮ้ย เข้าไปบ้านตัว เห็นบ่ แวะบ้านบ่นี่
ไป เขามีเขาเสื้อผ้าไปเฮ็ดธุระ
เออ
แล้วก็สิออกไปงาน ไปหาหมู่ หมู่มาจากกรุงเทพฯ ปีใหม่เขากลับบ้าน อยากกลับบ้านเด้อ
กับทางผ่านบ้านพอดีตัว
ทางผ่านอยู่แล้ว มันบ่ได้อยู่กับหมู่
เออ
คือมื้อนั้นคือย่างเซ็ตหน้ารวยๆ มาแล้ว
มื้อนั้นท่านเซ็ตหน้าปุ๊บกูถืออันนี้ ก็เลยบ่เซ็ต
บ่ เอ้ย ปอมแปมไม่เอก แต่บ่เอกโพสต์รูปเจ้าหรอก ข้อยก็ว่า โอ๊ย หน้าเมียปอมแปม แต่ว่ามือผู้ใดวะ เบิ่งบ่
ต้นน้ำกัด
หน้าปอมแปม แต่ว่ามือ
เอ้า มื้อนี้ก็แกล้งอีก แกล้งอีกแล้ว
มีหลักฐาน
เขามีความสุขแต่พอเขาได้ไง
มีหลักฐาน
ถ่ายรูปหลานตอนสวยๆ
สวยสวย
นี่ล่ะ
หน้าสวย
บ่ คันบ่สวยน่ะ ปกติคันสวยก็คือแปลกไง มันก็สิแปลกตายามงามจังซี่นะ
เอ้ย งาม งามกระโดด
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
แกล้งเขาดีขนาด
ไปเบิ่งในเฟซนะครับ
เออ สิโพสต์เลยมั้ย
มีรูปมาขึ้นพร้อมนี่
ไหน
ถ่ายไว้ แต่ว่ามันกัน คือมันแท้ก็เลยว่า
เบิ่งดู เบิ่งดู
แกงเกย
แท้เลยเด้ คนซื้อที่มันเอาไว้ให้มันใส่
มันบ่ทันได้อาบน้ำเด้
เสื้อน่ะ
บ่ได้ให้
อาบขี้เหมือนแต่มื้อคืน
บ่ได้หาย มันอยู่ไส
มันเฮ็ดหายอยู่หนองสังนี่ มัน
มันไม่หาย เพราะว่ามันเคยให้คน
บ่ บ่ บ่
มันเคยให้คน
บ่ มันบอกข่อยแล้ว มันบอกว่ามันเอาเสื่อพาดไว้แล้ว ปูสาดไว้ มันหาย
เออ มันไปนำหาอยู่มื้อนั้น
อยู่หนองสังนี่
เออ มันไปนำหาอยู่
ตอนแรกมามื้อนี้มันบอกว่าให้ข่อยขี่รถไปส่งมันอยู่งาน หม่องงานเก่า มันสิไปตามหาเสื่อกับสาดมันว่า
มันนำหาอยู่ มื้อนั้นน่ะ มันไปสามรอบไปหาเต็นท์ล่ะ
เพราะมันเคยอ่ะ กับคลิปนะ
อ๋อ ไปแล้วครับ ทีมงานไปแล้วครับ เดินทางแล้ว โอ้ ทีมงานรถตู้ก็พร้อมเดินทางแล้ว
ฮู้บ่ว่าลาวเป็นไผ ไปนอนบ้าน ไปนอนบ้านเนาะ ฮู้บ่นี่ว่าลาวเป็นไผ
เจ้าว่าหนีมันนะ มาเราย่างหนีไหม เอา
โอเค กูบ่คุยนำแล้ว
แวะบ้านบ่มื้อนี้ แวะบ้านบ่
ครับอยู่ครับ
เออ
ปีใหม่กลับได้มื้อนี้แหละครับ นอน
กลับได้มื้อนี้มื้อเดียว
เออ กลับได้สองมื้ออยู่
เออ
ปวดหัว ปวดหัวนำขี้หมู
เมื่อคืนเนาะ
เบิดคืนเลยครับ เพราะว่าหมอลำอยู่ชั้นเทิง
เออ
ชั้นเทิงมัน
กินมันก็โซยไว้ข้างบนน่ะ
มันบ่อยู่ใต้ร่มเลยครับ อยู่เทิงร่มคักครับ เต็มๆ เลยครับ
สุดยอดอะ
ปวดหัวละบาดนี้ โอ้ กินยาพาราก่อนพี่น้อง
ซอยจุได้ 500 ก็อาจจะบ่เอาก็ได้เด้ แต่ว่าลาวบ่มาก็บ่เป็นหยัง อย่างซอยจุเด้อ ลาวบ่ย่างมาก็บ่เป็นหยังเด้ แล้ววันนี้บักฟิล์มกินแล้ว
ผู้ใด ผู้ใด
ไอ้พวกสันเจ้า
ผู้ใดว่าย่างมา
เจ้าสิบ่ได้เป็นหนี้ผู้ใดทั้งสิ้น 2 โลเด้อฟิล์มกันเป็นกัน บอกมันดู
มันเที่ยงกูน้ำตี้
บอกมัน
เฮ้ย ฟิล์มคืนนี้ขึ้นอยู่บ่
ล่วงกระเป๋าออกมา
ขึ้นตัวเนาะ
ขึ้นมื้อสุดท้ายว่าซั่น
2 โลก็ใส่
น้ำอุทุมพรก็ขึ้นอีก
ได้ฟรีไง
เอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ เดี๋ยวจะอัพคลิปต่อไปให้พี่น้องได้รับชมครับ สวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับ พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สะเดิดปีนี้ยันปีหน้าครับ เข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ 9 วัน 9 คืน ราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับ ศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แมนมณีวรรณ
พี่แมนมณีวรรณ สีมาย้อนวันวันใส่ชุดเพชรฟ้อน
ฟ้อนหวานๆค่ะ
พระเอกอินทรีอีสานเก่าครับพี่น้องครับ พี่แมนมณีวรรณครับ ตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับ ยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ โคเวอร์ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่น้อง กับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชร และกะแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เพชรรัตน์ งวดที่แล้วเพิ่นมาใส่ชุดเพชร งวดนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งครับ แล้วก็อีกคนครับ เดือนเพ็ญ อำนวยพร มืออ่อนๆ ฟ้อน
หวานๆ ฟังเพลง ฟังลำเพลินไปนำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับ ถ้ามื้อใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
190 บาทค่ะ
119 บาท หยอกหยอก ราคา 119 บาทนะครับ วันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญ วันไหนที่มีรับเชิญก็คือ 129 บาท นั่น ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมครับ ขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้อง วันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน โอ้ย น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ไปใส่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ กับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่น้องค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์
วันที่ 24 เพลงพี่วัด เอาบ่แฟนสิเป็นให้ วันที่ 26 อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่ว่าพี่น้องครับ แล้วก็เราจะโชว์ใหม่ ปรับโชว์ใหม่ สามเพลงรวด นี่ ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิ๋งอีก ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่น้อง รวมหมดเป็นสี่เพลงพอดีครับ ช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงอุ๋งอิ๋งอีก รีบเข้ากลุ่มได้เลยครับ พร้อมกับศิลปินรับเชิญอีก โอ้โห งานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกคืนเลยครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ อย่าลืมเข้ากลุ่มครับ 999 บาท เหมาๆ ไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ